ตอนที่นิกอะขอหมั้น ซึ่งยังคบกันน่าจะยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำกูเป็นคนเร่งให้มันเกิดขึ้นเองก่อนที่นิกจะตกลงมาแล้วความจำเสื่อมเนี่ย
อืม อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กูกับนิกคุยกันว่าเขาจะพากูไปเจอครอบครัวที่ต่างประเทศแล้วก็จะ
อืม
engage หมั้นเอาไว้ก่อนนะ พอกำลัง plan กันมีคุยกับแม่เขาแล้วอยู่ดีตกลงมา แล้วก็เกมพลิก ถ้าให้กูพูดตรงที่สุดตอนนั้นกูรู้สึกเหมือนกูกำลังโดนขายฝัน กลายเป็นว่าทุกอย่างที่กูคิดว่ามันจะเกิดไม่เกิดเลย กูเลยแบบรู้สึกกลัวมากๆ แล้วกูก็อยากให้อะไรก็ได้ ที่เขาเคยพูดมา
มันเป็นจริงสักหนึ่ง
มันเป็นสักเรื่องหนึ่งมันเกิดขึ้น เพื่อให้กูสบายใจหน่อยได้ไหมว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดอะมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะ ตอนนั้นกูก็เลยแบบ you said we're gonna get engaged, I wanna get engaged now. บอกไปทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่แฟร์กับมนุษย์คนนี้เลย
อืม
ตอนนั้นกูยอมรับเลยว่ากูเห็นแก่ตัว กูต้องการอะไรก็ได้ที่มา
อืม
fulfill ใจกู อุดความกลัวของกูเพราะกูแบบเคว้งละ ให้กูยังไปต่อได้กับความสัมพันธ์นี้